มาดูการจัดประเพณีนะคะในการที่จะรำลึกนึกถึงพระแม่โพธิ์ศพกันค่ะ เทศบาลตำบลทุ่งลาน เกษตรกร ชาวนานะคะตำบลทุ่งลานตำบลโคกม่วง และละแวกใกล้เคียงในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งได้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์นาข้าวทุ่งลาน จัดงานลาซัง at บ้านควนครั้งที่ 6 ประจำปี 2567 ค่ะ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานงานประเพณี และวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่สืบไปค่ะ ที่ทุ่งนาหัวพานดานหมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งลานนะคะอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานายปรีชัยมาละวันโนที่ปรึกษานายกอบจสงขลาเป็นประธานเปิดงานลาซัง at บ้านควน ครั้งที่ 6 ประจำปี 2567 พร้อมด้วยเจ้าคณะอำเภอคลองหอยโข่งเจ้าอาวาสวัดบางศาลา เจ้าอาวาสวัดปรางแก้ว และพระภิกษุสงฆ์นายประสิทธิ์แก้วมรกตนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งลาน นายวราพงษ์แก้วจุลการกำนันตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งผู้กำกับการอำเภอคลองหอยโข่งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอคลองหอยโข่งและใกล้เคียงร่วมงานอย่างพร้อมเพรียงทั้งนี้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีสมโภชแม่โพธิ์ศพทำขวัญข้าวและอีกกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีภายหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จสิ้นลงโดยมีความเชื่อว่าเมื่อสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจะต้องมีการขอโทษพระแม่โพธิ์ศพที่ชาวนาทั้งหลายนะคะได้เหยียบย่ำเป็นการระลึกถึงบุญคุณของต้นข้าวและเมล็ดข้าวที่ได้มีการเลี้ยงดูมนุษย์ทั้งหลายได้เจริญเติบโตขึ้นมาพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มีการปล่อยปลาตะเพียนและปลานิลจำนวน 2,000 ตัวลงสู่ลำคลองธรรมชาติอีกด้วย
นายวราพงษ์แก้วจุลการกำนันตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลากล่าวว่างานลาซังแอดบ้านควนเป็นกิจกรรมเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการประกอบอาชีพของชาวนาการสร้างความมั่นคงทางอาหารของคนตำบลทุ่งลานเป็นกิจกรรมที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมนะครับได้เห็นการทำงานร่วมกันของคนในหมู่บ้านที่เปลี่ยนไปด้วยความสามัคคีและเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อพระแม่โพธิ์ศพซึ่งเป็นเทพแห่งข้าวและกิจกรรมที่แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนบ้านควนณบริเวณทุ่งนาบ้านควนหมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเพื่อให้อนุชนรุ่นหลังนะครับได้ศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิตดั้งเดิมเห็นถึงคุณค่าของชาวนาสำนึกคุณของอาหารหลักของคนไทยครับ
กิจกรรมฮาลาซังบ้านควนครั้งที่ 6 นะครับ เป็นการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับ เกษตรกร คนทำนาในพื้นที่ตำบลทุ่งลานตำบลโคกม่วงนะครับ คือเป็นการอนุรักษ์ไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรม ซึ่ง ข้าวเนี่ยเปรียบเสมือนอาหารที่เราต้องรับประทานอยู่ทุกวัน และเปรียบเสมือนชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ และคือที่เราจัดกิจกรรมเนี่ยเพื่อจะให้เป็นอัตลักษณ์และสืบสาน ประเพณีท้องถิ่น อยากให้คนต่างพื้นที่ได้รู้จักตำบลทุ่งลานรู้จักตำบลโคกม่วง ว่าเป็นตำบลที่เข้มแข็งและมีความสามัคคี และมีวิถีพอเพียงในการดำรงชีวิตครับ เด็กๆก็เขาจะได้เรียนรู้ครับว่าการที่เราทำนากว่าจะได้รับประทานอาหาร คือข้าวแต่ละเม็ดมันมีคุณค่าของเขา เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่รู้หรอกเขากินบางครั้งเขาอาจจะเหลือครับ แต่ว่าเราสอนให้เขาได้เรียนรู้ว่าความเหน็ดเหนื่อยเป็นยังไง ความลำบากเป็นยังไง กว่าจะได้กิน กว่าจะได้ดำรงชีวิตอยู่ครับผม
ด้านนายประสิทธิ์แก้วมรกตนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งลานได้กล่าวถึงการให้การสนับสนุนงานลาซังบ้านควนมาโดยตลอด เพื่อต้องการให้มีการอนุรักษ์สืบสานงานประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงามให้คงอยู่ ซึ่งในพื้นที่ของอำเภอคลองหอยโข่งมีการประกอบอาชีพทำนาในพื้นที่ตำบลทุ่งลานและละแวกใกล้เคียงมาตั้งแต่บรรพบุรุษ การทำนาส่วนใหญ่อยู่ในวิถีแบบพอเพียงทำให้วิถีชีวิตมีความผูกพันกับอาชีพชาวนามาเนิ่นนานแล้ว แต่ปัจจุบันภูมิปัญญาต่างๆ เริ่มลดเลือนหายไปอาจจะเป็นเพราะคนไทยในทุกวันนี้ได้มองข้ามอาชีพชาวนาและหันไปประกอบอาชีพอื่นแทน แต่ก็ยังมีประเพณีบางอย่างที่ยังคงหลงเหลือ และปฏิบัติกันมาจนถึงทุกวันนี้ เช่นประเพณีทำขวัญข้าว หรือทำขวัญแม่โพศพ ซึ่งคนไทยเชื่อกันว่าต้นข้าวนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรียกว่าแม่โพศพสถิตอยู่ ซึ่งแม่โพศพจะช่วยในการดูแลต้นข้าวให้ออกรวงแข็งแรงเมล็ดเยอะ ชาวนาจึงเคารพกราบไหว้พระแม่โพศพซึ่งประเพณีที่กล่าวมานี้ต่างก็แสดงให้เห็นว่าคนไทยมีความผูกพันกับอาชีพชาวนา ในการนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องและประชาชนในตำบลทุ่งลานอำเภอคลองหอยโข่งจึงได้หารือกันในการรื้อฟื้นพิธีสมโภชแม่โพศพทำขวัญข้าว หรือที่เรียกว่าพิธีกรรมลาซังกลับคืนมา เพื่อรื้อฟื้นวิถีชีวิตชาวนา พิธีการลาซังจึงเป็นกิจกรรมที่สร้างความเข้มแข็ง ความสามัคคีของชุมชน และเป็นอีกพิธีกรรมหนึ่งที่เรียกคืนความทรงจำทางชุมชนที่มีความสำคัญ
มนุษย์อยู่ได้ด้วยความผูกพันกับสิ่งกับ ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะเพราะว่าภูมิปัญญาเนี่ยมันเกิดจากการลองผิดลองถูกเพราะฉะนั้นนาข้าว แล้วก็ภูมิปัญญาในการสมโภช หรือว่าไหว้พระแม่โพธิ์ศพเนี่ยเมื่อกิจกรรมเมื่อกี้เมื่อตอนภาคเช้าเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ยึดโยงส่วนเรื่องของความบันเทิงนั้นมันเป็นเรื่องของกิจกรรมนอกเหนือจากเจตนารมณ์ของกลุ่มชาวนาเขานะครับแล้วก็เรื่องเหล่านี้มันก็สืบทอดกันมาสมัยก่อนโน้นนะครับแล้วก็ เทศบาลก็สนับสนุนในเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเพราะว่า อย่างที่นำเรียนนะครับมันภูมิปัญญาเป็นเรื่องของการยึดโยงความเป็นอยู่ในสังคม อันนี้ใช่อยู่แล้วครับ ต้นทุนของที่นี่เกิดจากความรักความสามัคคีของพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ก็เขาเบิดจากระเบิดจาก พี่น้องประชาชนรัฐแค่เข้าไปสนับสนุนเสริมนะครับเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน แล้วเกิดจากพี่น้องประชาชนที่เขาจัดการตนเอง รัฐแค่เข้ามาเสริมเท่านั้นเองครับก็เลยเป็นความร่วมไม้ร่วมมือที่ประสบความสำเร็จและก็ยิ่งใหญ่อลังการอย่างนี้ครับ
สำหรับงานลาซัง at บ้านควนนะครับจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 19 ถึง 30 มีนาคม 2567 ณ ทุ่งนาหัวพานดาน หมู่ 4 อำเภอคลองหอยโข่งนะครับ ซึ่งมีกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning กิจกรรมการแข่งขันขี่ม้า การแข่งขันชกมวยทะเล การแข่งขันนกกรงหัวจุก การออกร้านจำหน่ายอาหารขนมพื้นบ้าน บูธสินค้าโอท็อปกิจกรรมนันทนาการ และก็มีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะครับ